สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เราก็จะมาชม ผักนะคะ ออร์แกนิกนะคะ ในโรงเรือนที่สองนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องเปิด ประตูเข้าไปก่อนนะคะ อ่า ทีนี้แปลงนี้นะคะ ก็เริ่มปลูกตอนวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ ถือว่าเป็นแปลงที่ห้านะคะ ขณะนี้ก็เป็นการเปิดน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำฝอยอยู่ด้านบนนะคะ เป็นการให้น้ำอยู่ช่วงเช้าค่ะ ผักก็จะได้รับน้ำเช้าเย็นนะคะ ทีนี้มาชมอีกหนึ่งแปลงนะคะ ก็คือปลูกวันที่สิบ สิบสี่ มกรานะคะ แปลงที่หกค่ะ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ปลูกก่อน เราไปเดินชมผักกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นคอสค่ะ คอสกำลังโตก่อนเพื่อนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น ผักกาดหอมอิตาลีค่ะ อันนี้ถัดไปจะเป็นผักกาดแก้วนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงที่ห้านะคะ แปลงที่ห้าก็จะมีฟิลเล่ด้วยนะคะ ทางฟาร์มของเราก็จะปลูกผักประมาณเกือบ เกือบ เกือบสิบชนิดเลยค่ะ ฝั่งนั้นจะเป็นกวางตุ้งนะคะ ฝั่งนั้น กำลังงอกแล้วค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ เอาไว้กินกับชาบู เช้านี้เราก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ